คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล แอดก็มีข้อมูลเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับมาให้โชคอีกแล้วเลขเบิ้ลมาแรงฮาย อาภาพรโชว์เลขวัดไอ้ไข่ใช้เป็นแนวทางวันนี้ละครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตที่หลายคนชอบไปกันเป็นจำนวนมากครับสำหรับวัดเจดีย์ไอ้ไข่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งช่วงนี้มีคนถูกรางวัลรับทรัพย์จากเลขมงคลวัดนี้เป็นจำนวนมากครับล่าสุดทางนักร้องชื่อดังอาภาพรนครสวรรค์ได้นำเลขหางประทัดจากวัดเจดีย์ไอ้ไข่มาแบ่งปันแฟนเพลงในอินสตาแกรม พร้อมทั้งระบุว่าจุดประทัดวัดไอ้ไข่มาจ้าดูกันเอาเน้อขอให้โชคดีทุกคนนะคะรวยรวยจ้าบอกว่าไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่มานะครับพร้อมทั้งชูเลขหางประทัดนะครับไปชมกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับเลขหางประทัดที่คุณอาภาพรนครสวรรค์นักร้องชื่อดังโชว์ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ988ครับมีเลข3ตัวด้านบนแล้วก็66ข้างล่างนะครับเป็นเลขเบิ้ลครับเลขเบิ้ลมาแรงครับงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับ988แล้วก็66นะครับใช้เป็นแนวทางนะครับวันนี้แล้วนะครับวันโชควันชัยก็มาถึงแล้วครับคุณอาภาพรนครสวรรค์นักร้องชื่อดังก็มาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับกับเลขหางประทัด จากวัดเจดีย์นะครับมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจากอินสตาแกรมอาภาพรนครสวรรค์มากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยในวันนี้เลยครับทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ